สวัสดีครับห่างหายกันไปนานนะครับกับเกม Wuthering Waves เกมนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมแค่ไม่ได้เอาคลิปลงเนาะคราวที่แล้วผมสุ่มตัวละคร ตัวใหม่ไปนะครับเซียโคน่าเรียบร้อย วันนี้เราจะมาสุ่มตัวละครที่ทุกคนนั้นรอคอยนะครับ นั่นก็คือตัวละคร Cartethyia นะครับ เป็นตัวละคร DPS ธาตุลมนะครับ มี2ร่างด้วยกันนะครับ แม่ยูนิคอร์นของเรานะครับ โอ้โห แค่ตัวละครก็แบบ ทุกคนเฝ้ารอคอย ซึ่งอาจจะหลุดเรทก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่คาดเดายากแน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อย ผมว่า เตรียมพร้อมเลย ไม่เดี๋ยว จุดตรงไหนดีนะแป๊บนึง จุดตรงที่น้องอยู่อ่ะ ผมจะไปสุ่มน้องตรงนั้น น้องอยู่ไหนนะ น้องอยู่ไหนอ่ะ น้องอยู่ไหนเอ่ย จำไม่ได้แล้วว่า ที่เป็นดาบอ่ะ แป๊บนึงนะ น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมหาน้องไม่เจอทุกคน นี่ไงผมเจอแล้ว ผมไปหาจุดที่น้องอยู่แล้วกัน ผมจะไปคุยด้วยสักหน่อย เข้าไปดูดิ อ่าฮะตัวเดียวพอ เข้าไปคนเดียวนะครับ แล้วก็สุ่ม <laughs> สุ่มเลยตอนนี้น้องอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ผมจะสุ่มเรียกน้อง ผมมีโรเวอร์คนเดียวนะครับ รอบนี้ต้องมาเริ่มต้นที่10 โลนะครับ หรือเปล่า10 โลแรกเลยนะครับรอบล่าสุดเจโคน่า โอเค10 โลแรกไปเลยครับ ออกไหม ค่อนข้างชอบตัวนี้เลยนะครับ10 โลแรก ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะ10 โลแรกไปแล้วนะครับ ต่อไป20ครับ20ครับลุยครับ20ไม่ออกครับผม โอเค ต่อไปโลที่30ครับ30ครับ30ครับหลุดไหมครับ30ไม่มาครับผม อุ้ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย40ครับ40 40ไม่ออกอุ้ยเกมนี้ จะลูกรักผมอีกไหมนะครับ50ครับ 50ครับ50ครับ50ไม่ออกครับผม โอ้โห60ครับ มาเหอะนะน้อง60ครับ60ไม่มานะครับ70แล้วนะครับ liquidity ไม่ใช่ดิ soft pity <laughs> soft pity นะครับ70มาไหมผมว่าน่าจะทองแล้วแหละ70โอเคทองนะครับมาไหมครับ มาไหมครับหลุดไหมครับหลุดไหมครับหลุดครับชาคาโลครับเรียบร้อยนะครับ ตัวละครที่ทุกคนอยากได้มักจะหลุดเสมอ <laughs> หลุดนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับโลที่10นะครับ โอเค10มาใหม่ครับ10ไม่มา ต่อไปโลที่20ครับ20มาไหมครับ20 20ไม่มา เริ่มเครียดแล้วครับ30ครับ30ครับมาไหมครับ30ไม่มาครับผม ต่อไปโลที่40มีการกระตุกเล็กน้อยนะครับมาหรือเปล่า40ไม่มาอุ้ยทำไมลึกจัง โลที่50ครับ50มาครับ50 50 50 50ไม่มา มันลึกจังเลยรอบเนี้ย60ครับ60มาไหมครับ60มาแล้วครับนะครับน้อง ลืมชื่อไปเลยอ่ะ Cartethyia นะครับ60โลก็ยังดีนะครับที่ไม่70เดี๋ยวผมสุ่มอาวุธอีกนะครับ ผมสุ่มแค่ตัวเดียวกับอาวุธก็พอละ ผมรักน้องนะ แต่ผมก็ ไม่อยากเสียตังค์เยอะ <laughs> ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับ ว้าว ต่อไปเราจะไปสุ่มอาวุธกัน อาวุธผมว่าใช้เยอะอยู่นะ แป๊บหนึ่ง อาวุธรอบล่าสุดผมก็เสียไปอะ เสียให้กับเชียโคน่านะครับ ไปครับ10โลแรกไปเลยมาไหมเนี่ยอยากให้อาวุธออกไวๆจัง อาวุธไม่ออกนะครับ เสียดายจังเลย ว้าว โอเค เชียโคน่าเราเลิกกันนะ <laughs> มันก็คือ อุตส่าห์มายืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ข้างๆ เธอก็ยังให้ผมหลุดเลทจนได้นะครับ ผมต้องไปเคลียร์กับอาวุธก่อนเนี่ย โธ่ผมอุตส่าห์เอาโลเวอร์มาคนเดียวเนี่ย เพื่อจะโรแมนติกซะหน่อย ไม่เป็นไร ผมมีไอเนี่ยเยอะอยู่ แลกได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ยประมาณ60โลเลยเหรอ ผมว่าเอาเรื่องนะครับ เฮ้ยก่อนจะมีอันนั้นผมมีแพ็คยูนี่ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือโลที่20ครับ20ใช้เงินใช้เพชรเราไปก่อนที่เราสะสมมานะครับ20โลมาไหม เรายังไม่แลกนะครับ20โลมาไหมครับไม่มา เยี่ยม สุดยอด ยังไงผมก็ได้แหละ เพราะว่าไอ้นี่ผมมีเยอะ ชุด สวยจริงๆอ่ะ สายแฟชั่นต้องชอบ ผมบอกเลย แวะมาดู <laughs> ผมก็ยังแวะมาดูเนาะ โอเคครับ เอาแค่10ลูกก่อน 10ลูกก่อน <laughs> 10ลูกก่อน นะครับ 30 30ครับ มาไหม 30ไม่มา โอเค นะครับ ต่อไป แลกมาอีก แลกทีละ10ลูก ผมเก็บไว้แลกตัวละครไง อ่ะ เมื่อกี้30ป่ะ ใช่ไหม 30อ้าว 30 ประมาณ30แหละ อ่ะ 40 40ต้องออกแล้ว เนาะ เอาไม่ออก เยี่ยม เยี่ยมจริงๆนะครับ แต่มันเขาแจกของฟรีไหม ผมไปดูก่อนแป๊บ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  เพชรฟรีต้องการผม นี่ เอาแจกตั๋วฟรี ไม่แจกไออาวุธฟรีบ้างแล้วพี่ โอเค โอเค ไปดูแป๊บ ดูแป๊บ เมื่อกี้40ป่ะ 40โอเค ต่อไป50นะครับ 50ครับ 50ครับ อย่าลึก เค็มเค็ม เค็มเค็มเลย นะฮะ ต่อไป โอเค เอา60 60 60 60ครับผม 60มาไหมครับ 60ไม่ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง 60 60ผมขอ70อ่ะ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ทุกคนรอแหละ TM ก็เลยบอกว่า ต้องมีคนเติมเยอะแน่เลย กูก็เลยจัดให้มึงแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มนะฮะ70มาแล้วแหละนะครับ เนี่ย ทอง ได้แล้วบันอันนึง ได้มา2ดาบก็ดีนะ 2อันก็ดีอ่ะ โหดาบโคตรสวยอ่ะ Defier Thorn นะครับ เป็นเขาอะไรอ่ะ รู้แค่ว่าเป็นทอนอ่ะ <laughs> แต่เขาอะไรไม่รู้นะ เขายูนิคอร์นเหรอครับ โอเค ผมพอใจแล้ว อยากเปิดยาวเหมือนกันแบบ E2 อะไรเงี้ย แต่ว่า เกมเนี้ย ผมไม่ค่อยเล่นบ่อยไง ผมแค่ลงดันไปวันๆ ไม่ได้แบบเล่นจริงจังอะไรอ่ะ แค่ผมมีตัวละครเยอะๆ ผมก็โอเคแล้วนะ ไม่ต้องบดดาวอะไรทั้งนั้นอ่ะ แค่นี้ผมก็โอเคแล้ว เรียบร้อย ผมได้ทั้งอาวุธประจำตัวแล้วก็น้องเข้ามา ผมไม่สน E ทั้งนั้นนะครับ ผมเก็บ E ไว้เปิดอีกเกมหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์ โอเค ก็ ผมหลุดเลทไปแล้วนะครับ หลุดเลทแล้วก็ลึกด้วย แต่ดีที่ผมยังมีเพชรดองไว้ไง ผมข้ามมาหลายตู้เหมือนกันนะ แต่คราวที่แล้วผมไม่ได้ข้ามเชียโคน่า โอ้อันนี้ก็มีอีก ซื้อไว้เลยนะครับ ซื้อไว้มีเยอะ ใช้ให้หมดนะครับ เรียบร้อย ผมพอใจแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูดิ ผมลองโชว์ตัวหน่อย ชอบมาก ได้ทางอาวุธประจำตัวผม แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วอะ ไม่จำเป็นต้องปลดดาว ผมไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อย ผมไม่ได้ต้องเติมเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ แค่นี้ผมก็โอเคละ ได้แค่ตัวละครกับอะไรอะ กับดาวก็กับอะไร อาวุธ กับอาวุธก็พอแล้ว นี่สวยมากนะครับ สำหรับใครที่จะไปสุ่มน้องนะครับ ขอให้ผู้คนโชคดีนะครับ ก็ไม่หลุดเรทนะครับ แต่ผมหลุดเรทนะ ขอให้ไม่หลุดเรทแบบ ไม่หลุดแบบผมอะ ไม่หลุดแบบผมก็คือ ไม่หลุดเรทแบบที่ผมหลุดเรทอะ โอเคเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ ถ้าสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงน้องก็กลับมานะครับ เกมกาชา ไม่เคยปล่อยให้เราพลาดนะครับ นอกจากจะเป็นตัวละคร พวก collab อนิเมะ ไม่ก็ collab ตัวละคร จาก หนังเปล่าๆซีรีส์เนาะ อันนั้นอะกลับมายากหน่อย แต่ว่าตัวละครแบบเนี้ย ผมมองว่ายังไงเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็มี rerun แน่นอน ถ้าคุณรอได้คุณก็รอนะครับ อย่าไปซีเรียสกับเกมมาก โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตัวละครน่ารักจริงนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ